สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนปี 2024 นะวันนี้เราจั่วหัวข้อไว้ว่าทนายสันดานโจรก็มีในอเมริกาด้วยนะท่านผู้ชมไม่ได้มีแต่ทนายตั้มหรือทนายพัฒนะสองคนนั้นติดคุกไปแล้วเนาะทนายตั้มก็เรื่องของเจ๊อ้อยใช่ไหมคะที่ไปโกงเงินเขาแล้วก็ทนายพัฒก็เรื่องของแอมไซยาไนด์นะที่ไปช่วยแอมเนี่ยปกปิดข้อมูลแถมยังไปเยาะเย้ยถากถาง ผู้สูญเสียด้วยก็สมควรโดนทั้งคู่นะเรามองอย่างนั้นนะคะทีนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นความเศร้าใจนะท่านผู้ชมที่บอกว่าจริงๆแล้วอาชีพทนายมันเป็นอาชีพที่คนยกย่องนะไม่ต่างไปกับหมอหรือไม่ต่างไปกับอาจารย์แต่ในปัจจุบันนี้กลายเป็นอาชีพที่มันมีความเป็นโจรเข้ามาแฝงในความเป็นทนายด้วยถามว่าทนายที่ดีมีไหมมีนะท่านผู้ชมแต่มันเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งท่านผู้ชมที่มี FC หรือผู้ติดตามเนี่ยโทรมาถามเราว่ามันจะมีน้องคนหนึ่งอ่ะประจำเลยไม่รู้จำไม่ได้ว่าอยู่ซีแอตเทิลหรืออยู่โอเรกอนไปทำเรื่องกับทนายทุกครั้งที่ไปคุยกับทนายจะต้องโทรมาแล้วก็บอกว่าพี่ทนายมันพูดอย่างนี้จริงปะวะมันใช่ปะวะมันทำอย่างนี้ได้ปะวะแล้วก็หลายๆคนที่ต้องมานั่ง fact check กับเราโดยที่เขามีทนายเป็นของเขาเอง 99% ที่ส่ง fact check มามีทนายเป็นของตัวเองนะท่านผู้ชมที่ไม่ไว้ใจทนายตัวเองเลยมันเป็นความเศร้าใจที่เราต้องจ่ายเงินเป็นหลายพันเหรียญเป็นหมื่นเหรียญเพียงเพราะต้องไปทำงานกับคนที่เราไม่รู้ว่าเขาจะหลอกเราวันไหนท่านผู้ชมมันเป็นความเศร้านะถามว่าคนดีมีไหมมีแต่ก็ต้องระมัดระวังแต่ก็ดีแล้วที่ระมัดระวังนะคะเพราะว่าวันนี้เรามี3เรื่องจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มีเคสคล้ายๆกันเนี่ยคุณควรจะเอ๊ะนะเหมือนกับพี่คนนี้อ่ะอันแรกเลยที่เราจะเล่าให้ฟังก็คือพี่คนนี้เขาพิมพ์มาในEP 309 นะคะซึ่งอันนั้นเราพูดถึงเรื่องร้านอาหารเนาะแต่ว่าเขาถามคำถามนี้มาประมาณ2เดือนละเราเพิ่งมีเวลาได้เข้ามาดูนะคะเขาบอกว่าอยากเอาหลานสาวอายุ14มาเรียนที่นี่เคยคุยกับทนายแล้วทนายแนะนำว่าให้มาที่นี่ให้ได้นี่เป็น keyword นะ แล้วเขาจะสามารถขอ juvenile Special Juvenile Status ให้ได้มันเสี่ยงไหมคะนี่เป็นคำถามที่ดีใช่ไหมแปลว่าคุณเอ๊ะใช่ไหม เพราะว่าคุณบีมีวิธีอื่นแนะนำไหมเพราะว่าถ้าเกิดขอกรีนการ์ดให้น้องสาวกับครอบครัวมันใช้เวลานาน 10-15 ปีใช่นะเดี๋ยววันไหนวันหนึ่งเราจะอธิบายว่าทำไมการขอกรีนการ์ดให้พี่น้องมันนานนะคะซึ่งเราจะต้องเขียนขึ้นกระดานเนาะมันจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆว่าทำไมมันถึงได้นานขนาดนั้น นะทีนี้ถ้าเกิดจะขอกรีนการ์ดให้กับน้องสาวเนี่ยหลานสาวก็น่าจะเกิน 21 แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเขามาเรียนตอนโตแล้วเขาได้งานที่นี่เขาขอกรีนการ์ดเองที่นี่ไม่มีปัญหาใช่ไหมอันนี้ใช่นะไม่มีปัญหานะคะแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือประโยคแรกที่บอกว่าอยากจะเอาหลานสาวอายุ 14 มาเรียนที่นี่ก็คือปัจจุบันหลานสาวเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ 14 แล้วเคยคุยกับทนายทนายบอกว่าให้พยายามมาที่นี่ให้ได้ เพื่อที่เขาจะได้พยายามขอ Special Juvenile ให้ได้นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นการกระทำที่ผิดนะ อันนี้ is a big no no อย่าไปทำ แล้วเราก็ขอบคุณพี่คนนี้ที่ถามมาด้วย เพราะว่าแปลว่าคุณเป็น FC ตัวจริง คุณฟังแล้วคุณไม่ได้เชื่อแต่คุณเอ๊ะ ถูกไหมคุณก็เลยมาขอ fact check ซึ่งวันนี้เราจะอธิบายเรื่อง Special Juvenile Immigrant Status ให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นโปรแกรมพิเศษนะคะที่มอบให้กับเด็กที่ถูก abuse นะที่โดนครอบครัวทอดทิ้ง หรือคนที่ไม่มีผู้ปกครองยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นสมมติบ้านของคุณมีสงครามสงครามหนักๆเลยอาจจะเป็นสงครามยูเครนหรือสงครามอะไรก็ตามที่บ้านของคุณแล้วพ่อแม่อาจจะสิ้นชีวิตไปทั้งสองคน แล้วไม่มีผู้ปกครอง ก็มาอยู่ในค่ายของผู้อพยพใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะขอผ่าน Office of Refugee and Resettlement มาได้นะคะ ว่าคนนี้เขาเป็นเด็กที่ไม่มีผู้ปกครองจริง ๆ หรือบางครั้งก็อาจจะมีผู้ปกครอง แต่ว่าโดนผู้ปกครองทอดทิ้งนะไม่ได้ดูแลเลย แล้วก็อาจจะสูญหายแล้วก็หาไม่เจอแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะโดน abuse มาอันนี้ขอได้ โดยที่เป็นคนที่จะมีคุณสมบัติคือต้องอายุต่ำกว่า 21 ปีนะคะ ตอนนี้อาศัยอยู่ในอเมริกาแล้ว แล้วก็ไม่เคยแต่งงานนะคะ แล้วก็มีคำสั่งจากศาลนะคะว่าได้รับการโดน abuse จริงนะคะ หรือว่าโดนทำร้ายจริง ๆ หรือว่าพ่อแม่เขาไม่มีผู้ปกครองจริงๆอาจจะตายแล้วทั้งคู่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วก็จะต้องมีจดหมายรับรองมาจากกระทรวงความมั่นคงของมนุษย์ คล้ายๆกับเมืองไทยเนี่ยแหละที่เราจะต้องไป อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงความมั่นคง ของทรัพยากรมนุษย์ หรือจะต้องมีจดหมายจาก Office of Refugee Resettlement ที่รับรองมานะคะ หลังจากนั้นก็จะผ่านการพิจารณา แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะได้ใบเขียวในอนาคตด้วย ซึ่งอันนี้มันเป็น Special Program ที่ช่วยเหลือผู้เยาว์นะคะที่ถูกทอดทิ้ง หรือว่าไม่มีผู้ปกครองหรือ โดน abuse มาโดนทำร้ายมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสามารถที่จะเป็น pathway ในการที่เขาจะทำใบเขียวได้นะคะ แต่มันก็มีพวกหัวใสท่านผู้ชมนะที่มันพยายามจะหลอก system นะคะ เรายกตัวอย่างท่านผู้ชมฟัง พวกพ่อแม่นะที่ส่งลูกเดินเท้าผ่านเข้ามาทางชายแดนเม็กซิโก กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราจะบอกว่ามันโคตรใจดำเลยนะที่มันทำกับลูกมันแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเขามองในมุมที่ว่าถ้าลูกผ่านเข้ามาชายแดนได้ สามารถที่จะขอให้ท่านผู้ชมนึกภาพ เวลาพวกคาราวานที่เขาเดินมานะคะ ไม่ว่าจะมาจากเซนทรัลอเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเดินเท้าเข้ามา ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีเด็กเข้ามาด้วย เด็กพวกนั้นบางครั้งไม่ได้มากับพ่อแม่นะผู้ชมพ่อแม่ส่งมานะจะมีตั้งแต่อายุ5ขวบเป็นต้นไปที่มันสามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมากับลุงลุงป้าป้าหรือใครก็ได้พ่อแม่จะบอกว่าเอาเดินตามเขาไปนะเขาไปทางไหนก็ไปทางนั้น พยายามที่จะเข้ามาในชายแดนอเมริกาให้ได้ พยายามที่จะเข้าแผ่นดินอเมริกาให้ได้ ไอตอนเดินมากับกลุ่มคาราวานเนี่ยมันมากันเป็นกลุ่มท่านผู้ชม แต่เวลาในส่วนที่จะพยายามเข้าชายแดนอเมริกาให้ได้เนี่ยตัวใครตัวมัน คือทุกคนต้องมีความพยายามในการเข้ามานะ แล้ววันหนึ่งอ่ะมันมีเรื่องที่แบบเศร้ามากเลย วันนั้นเป็นวันที่พี่พงษ์ทำงานอยู่ที่ชายแดนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงพักเบรก แกก็โทรมาหาเราน้ำเสียงแบบสั่นมาก แกบอกวันนี้แบบเป็นวันที่แกเศร้ามากที่สุดวันหนึ่งในการทำงาน แล้วก็ถามว่าทำไม แกก็บอกว่ามันมีเด็กเม็กซิกันคนหนึ่งนะคิดว่ามาจากเม็กซิโกพูดภาษา Spanish เนาะ แล้วก็มาคนเดียวนะคะ อายุไม่เกิน 7 ขวบ แล้วก็มาแบบงงๆ แล้วก็พอเจ้าหน้าที่ไปถามนะเด็กก็เริ่มแบบว่าร้องไห้ร้องไห้แบบร้องร้องร้องเลยอะร้องแบบมาก ๆ แล้วก็เขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เจ้าหน้าที่หลายคนพูดภาษา Spanish ไม่ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือสภาพเด็กมันดูกลัวมาก เพราะว่าคือท่านผู้ชมนึกภาพออกปะอยู่ๆก็มีใครไม่รู้แบบมาถามเราแล้วก็แบบทุกคนถือปืนแล้วก็แบบพูดกับเราไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบเขาถามอะไรแล้วหันไปทางไหนก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่รู้จะไปหาใครอ่ะเขาบอกว่าเด็กมันร้องไห้หนักมากแบบกลัวมากแล้วก็สั่นมากแล้วก็ทั้งตัวไม่มีอะไรเลย แล้วก็เลยต้องส่งเจ้าหน้าที่ผู้หญิงที่สามารถพูดภาษา Spanish มาเข้ามาปลอบโยนท่านผู้ชม แล้วก็ถึงได้รู้ว่ามาเนี่ยคนที่ส่งมาบอกว่าห้ามพูดอะไรทั้งสิ้นเลย ถ้าพูดพ่อแม่แกจะโดนฆ่านะ แล้วก็เขาก็ให้ตอนที่เข้ามาเนี่ยเขาให้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง แต่ระหว่างทางเนี่ยโทรศัพท์มันถูกขโมยไปแล้ว เขาไม่สามารถที่จะติดต่ออะไรใครได้เลย สุดท้ายเด็กคนนี้ก็ต้องเข้าไปอยู่ในความดูแลของอย่างที่บอกนะคะ คือเด็กคนนี้ก็จะเป็น pathway อันหนึ่งที่เขาเข้ามาในอเมริกาแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเขาก็จะต้องอยู่ในการดูแลของกระทรวงความมั่นคงของมนุษย์เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะทรัพยากรมนุษย์แล้วจึงจะเข้าไปสู่กระบวนของชั้นศาลก็จะเป็นศาลเด็กนะคะศาลก็จะต้องตัดสินมาว่าโอเค เด็กคนนี้ถูกทอดทิ้งจริงนะเขาไม่สามารถจะ locate ครอบครัวของเด็กได้ ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่อะไรต่างๆนะก็จะประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็น stage ของเขาว่าเขาจะเป็นอย่างนั้น เด็กก็สามารถที่จะขออยู่ที่นี่ได้ แล้วก็ในอนาคตก็สามารถที่จะขอกรีนการ์ดได้ในอนาคต นี่คือการ abuse system หมายความว่าพ่อแม่ของเด็ก มองหวังในมุมที่ว่าเอาลูกเข้ามาแล้วจะมาใช้ระบบนี้ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของเด็กว่ามัน traumatize คำว่า traumatize ก็คือท่านผู้ชมเคยเป็นไหมตอนเด็กๆท่านผู้ชมเจอเหตุการณ์อะไรร้ายๆมาแล้วท่านผู้ชมฝังใจ traumatize มันคือความบอบช้ำทางใจที่คุณไม่สามารถจะลืมได้ แม้กระทั่งเวลาผ่านไป 10 หรือ 20 ปีก็ตามมันก็ยังคงเป็นอย่างนั้น พ่อแม่เด็กมองในมุมที่ว่าเอาลูกเข้ามาอเมริกาลำพังแล้วได้ใบเขียวแบบนี้เนี่ยเด็กมันจะได้มีอนาคตที่ดีแต่ไม่ได้มองในมุมที่ว่าหัวใจดวงน้อยๆมันโดนทำลายโดยที่ว่าคือเข้ามาแล้วมันกลัว เข้ามาแล้วต้องไปอยู่กับใครที่ก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องไปอยู่ในการภายใต้การดูแลของเขาเรียกสถานสงเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะทำต้องไปขึ้นศาลลำพัง นะมันก็จะมีคนดูแลแหละแต่มันก็คือลำพังอยู่ดีไม่ได้มีพ่อไม่ได้มีแม่อยู่ที่นั่นคุณคิดว่าสภาพถ้ามันเป็นคุณ คุณจะเป็นยังไงคุณจะโตมาด้วยความแบบชนิดแบบไหนอะเพียงเพราะจะให้ลูกได้ในสิ่งเนี้ยแล้วก็ทำกันเยอะมากซึ่งเรามองว่าคำถามที่คุณพี่ถามมาเนี่ยทนายคุณพี่แม่งหัวกระดอแม่งเลวมากที่ให้คุณพี่ทำแบบนี้เพราะแปลว่าทนายมันกำลังจะพยายามให้หลอก system เนี่ยมันจะมี keyword ที่บอกว่าหลานสาวอายุ 14 อยากมาเรียนที่นี่ทนายก็เลยบอกว่าแนะนำว่าให้มาที่นี่ให้ได้คือพยายามให้หลานสาวเข้ามาให้ได้เพราะเขาจะสามารถขอ Special Juvenile Status ให้ได้จะขอด้วยวิธีไหนคำถามคือขอด้วยวิธีไหนอันนี้เลวจริงนะท่านผู้ชมเราที่เราด่าก็เพราะมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมดูวิดีโอเราท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันก็จะต้องเอ๊ะเหมือนพี่คนนี้ตรงที่ว่าเราไม่เคยแนะนำโปรแกรมนี้เลยท่านผู้ชมสังเกตไหมเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้สำหรับกลุ่มของประเทศไทยจะทำได้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้เด็กที่เป็นพวกผู้ลี้ภัยนะคะที่พ่อแม่เสียชีวิตในสงครามมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นพวกอัฟกานิสถานพวกอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เราอันนี้คือมีทั้งป้ามีทั้งพ่อมีทั้งแม่เนี่ยแล้วจะมาขอ Special Juvenile ได้ยังไงก็คือกำลังจะพยายามให้เข้ามาแล้วมาโกหก แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคำถามคืออะไรรู้ป่ะ สมมุติให้เด็กผู้หญิงคนนี้บินมาคนเดียว นะแล้วมาลงที่ตม.อเมริกาสมมุติบอกหลานเลยว่าบินมานะแล้วก็เงียบเลยนะพอมาถึงตม.ก็บอกว่ามาไม่รู้จักใครไม่รู้จะทำยังไงฉันอยู่คนเดียวฉันกลายเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมายืนร้องห่มร้องไห้เนี่ยเราจะบอกเลยว่ามันไม่ work เพราะตม.ไม่ได้โง่ขนาดนั้นสิ่งแรกที่ตม.จะถามเลยก็คือถามไปที่สายการบิน ว่าเอาเด็กคนนี้มาได้ยังไงตั้งแต่ต้นทางเพราะเวลาที่เด็กคนนี้จะขึ้นเครื่องบินเขาเรียกว่า unaccompanied children หรือ unaccompanied child ใช่ปะ สายการบินก่อนที่เขาจะเช็คอินเด็กคนนี้ขึ้นมาเขาจะต้องถามเลยว่าพ่อแม่เป็นใคร นะเด็กคนนี้ต้นทางกำลังจะไปที่ไหนนะเพราะสายการบินเขาจะต้องรับผิดชอบเด็กคนนี้ ตมคำถามแรกที่จะถามเลยสมมติเด็กคนนี้ acting บอกว่าฉันมาฉันไม่รู้จักใครเลยฉันโดนทอดทิ้งโน่นนั่นนี่เดี๋ยวมีคำตอบจาก airline ให้สายการบินจะเป็นคนตอบทั้งหมดว่าต้นทางมันมาได้ยังไงนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือเด็กคนนี้ เอาเงินที่ไหน ไปจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน คุณแบบพ่อแม่คุณไม่รู้เลยเหรอ คุณซื้อเอง ซื้อตั๋วเครื่องบินเอง ใช้บัตรเครดิตใครซื้อมา อันนี้มันเช็คได้นะ airline เขาเช็คได้ว่าคุณซื้อตั๋วเครื่องบินต้นทางมาจากไหน 3 ก็คือเวลาที่ขอวีซ่านี่ขอเองทำเองทุกอย่าง พ่อแม่ไม่ต้อง approve หรอ จริงเหรอ มันทำได้อย่างนั้นจริงๆเหรอ 4 ก็คือถ้า เป็นเด็กผู้หญิงที่อายุ 14 เขาจะมีคำถามเลยว่าเอามาเนี่ย เอาเข้ามาเพื่อการค้ามนุษย์ด้วยหรือเปล่าท่านผู้ชม ที่นี่มันไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ ดังนั้นทนายเวรคนนี้อย่าพยายามทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ผิด แล้วมันไม่ควรจะทำแล้วก็ไม่ควรที่จะมาบอกใครเลยว่าทำได้นะ ดังนั้นคุณถามถูกแล้วที่คุณมาถามเรา เพราะเราจะตอบเลยว่ามันทำไม่ได้ ไอ้ทนายชั่วคนนี้มันพยายามที่จะให้แบบว่า abuse system ให้เข้ามาทำแล้วแบบงงๆ ให้แบบว่าเป็นการเป็นโดนทอดทิ้งจะได้เข้าไปสู่ system มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะท่านผู้ชม มันต้องมีใบรับรอง มันต้องไปขึ้นศาลนะ ในขณะที่คุณเป็นป้าอยู่ที่นี่น้องมีพ่อมีแม่แล้วมันเป็นเด็กที่โดนทอดทิ้งยังไงไม่ทราบ มันขึ้นเครื่องบินมาเองได้ มันซื้อตั๋วเองได้ มันทำวีซ่าเองได้ โดยที่ไม่มีใคร back up ไม่มีใครช่วยงั้นหรอ สมองก่อนอีทนายเวรใครวะที่เป็นทนายเนี่ยฝากไปด่ามันด้วยนะกูไม่ได้โง่นะท่านผู้ชมดีแล้วที่ถามมานะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งถ้าท่านผู้ชมบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องบินมาก็ได้ งั้นส่งหลานสาวเดินผ่านชายแดนเม็กซิโกมา อันนี้ยิ่งยิ่งเป็นอะไรที่แบบ crazy หนักท่านผู้ชมรู้ว่าเด็กผู้หญิงโดน abuse ที่ชายแดนมากเท่าไหร่ โดนบังคับให้ขายตัวมากเท่าไหร่ โดน abduct ไปเท่าไหร่ โดนข่มขืนมากเท่าไหร่ในระหว่างของการเดินทางเข้ามาที่นี่ วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเราหาข้อมูลมาแล้วเราจะพูดให้ ดังนั้นอย่าพยายาม ถ้าน้องอยากมาเรียนหนังสือขอวีซ่าท่องเที่ยวขอวีซ่านักเรียนมาเรียน ท่านผู้ชมเขามีวีซ่าที่จะให้เรียนอยู่แล้วก็ขอมาทำให้มันถูกต้องนะ แล้วถ้าเจอทนายนี้ก็ฝากด่ามันด้วยนะคะ ว่ามึงเลวมากนะคะ ต่อมาเคสที่2ท่านผู้ชมที่เราจะเล่าให้ฟังเป็นเคสที่ทนายเนี่ย ทำให้พี่น้องสองคนต้องตัดขาดกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นอะไรที่แบบอันนี้ก็เลวเหมือนกันนะ อันนี้มันเป็นเคสของน้องสาวคนหนึ่งเราไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ไอโอวาหรือฟลอริดานะต้นเรื่องนะ เขาก็ มาแต่งงานกับสามีที่เป็นชาวอเมริกันอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็อพยพย้ายมากับสามีที่อยู่ที่นี่ แล้ววันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็อยากเปิดร้านอาหารนะเขาก็อยากจะได้พี่สาวเขาเนี่ยมาเป็นผู้ช่วย เขาก็ถามทนายว่าสามารถที่จะ apply green card ให้พี่น้องได้ไหมทนายก็บอกได้แน่นอนการ apply green card ให้พี่น้อง มันจะใช้เวลาเป็น 10 ปีนะท่านผู้ชม อย่างที่เราบอกเดี๋ยวเราจะหาเวลาอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันจึงนานเช่นนั้นนะคะ แต่ว่ามันมีเหตุผลของมันค่ะ ทีนี้ทางทนายก็บอกได้นะคะ น้องสาวก็เลยทำเรื่อง apply ใบเขียวให้กับพี่สาว ซึ่งตอนนั้นพี่สาวยังอยู่เมืองไทยนะคะ เขาก็เริ่มที่จะทำเรื่อง ทีนี้พอร้านอาหารมันกิจการแล้วมันไปได้ดี เขาก็เลยเหมือนกับว่าตอนนั้นพี่สาวเขามีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ ในระหว่างที่สมัครใบเขียวให้เขาเนี่ย น้องสาวก็เลยไปถามทนายบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะให้พี่สาวบินมารอใบเขียวที่นี่ได้ไหมนะคะ ซึ่งทนายก็บอกว่าได้มาอ่ะพี่สาวก็มานะ แล้วก็มาด้วยความหวังก็คือมากับพี่เขยด้วยนะคะ ก็มากันสองสามีภรรยาก็มาช่วยน้องสาวเนี่ยทำร้านอาหารจนประสบความสำเร็จพี่สาวกับพี่เขยเนี่ย เขาเรียกว่ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็มาโดดวีซ่าด้วยความหวังว่าโอเคเดี๋ยวใบเขียวที่น้อง apply ให้เนี่ยได้ฉันก็จะได้อยู่ต่อนึกออกปะทำไปทำมาอยู่กันได้ประมาณ 7-8 ปีนะคะ ก็ช่วยงานน้องประมาณ 7-8 ปีก็นานพอสมควรนะคะบังเอิญว่าคนที่ไทยเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าคุณแม่หรือคุณพ่อเนี่ยไม่สบายนะคะ ต้องการคนดูแล พี่สาวก็เลยตัดสินใจไปคุยกับทนาย ทนายก็บอกว่าเอากลับได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปรอเอาวีซ่าที่ไทยก็แล้วกัน เพื่อที่ว่าพี่สาวกับพี่เขยจะได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ไทยโอเค ก็กลับมาแล้วก็มาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ไทย ปรากฏว่าวีซ่ามันก็ available นะคะ หลังจากนั้นประมาณปีเข้าปีที่ 11 นะวีซ่ามัน available พอดีก็ไปทำเรื่องทำการสัมภาษณ์นะคะ เพื่อที่จะเอาใบเขียวที่น้องสาวเนี่ย apply ให้ตั้งนานมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าทางสถานทูตบอกว่า sorry นะ ให้คุณไม่ได้ เพราะคุณเคยโดดวีซ่ามาก่อน เพราะคนที่จะได้รับกรีนการ์ดชนิดนี้ คุณต้องไม่เคยโดดวีซ่ามาก่อน โอ้โหปรากฏว่าทั้งพี่สาวและพี่เขยก็โกรธน้องสาวอย่างหนักมากนะคะ เพราะเขากลายเป็นว่าเขามีความรู้สึกว่าน้องสาวอะหักหลัง ว่าเอาเขาไปช่วยงาน เพื่อที่ตัวเองจะได้benefit ของร้านอาหารหลอกลวงเขาว่าจะได้ใบเขียวแล้วจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อะไรประมาณนี้น้องสาวก็เสียใจบอกว่าเฮ้ยเขาไม่รู้จริง ๆ เพราะเขาไปถามทนายแล้วทนายมัน confirm ว่าทุกอย่างมันได้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วเขาบอกว่าช่วงที่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็ไป follow up กับทนายทุกๆ 6 เดือนว่าเคสมันไปถึงไหนแล้วทุกครั้งที่เวลาไป follow up ทนายก็จะขอเอกสารโน่นนั่นนี่เพิ่มเติม ไปจ่ายให้เขาทีนึง300 400 ทุกครั้งด้วยความหวังว่าโอโอเคช่วยช่วยเช็คให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ทำไมมันนานจังมันถึงหรือยัง ซึ่งจริง ๆ แล้ว เวลาสมัครวีซ่าให้พี่สาวแบบนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไป follow up ทุก ๆ 6 เดือนไปจ่ายตังค์มันไม่มีอะไรแล้ว ถ้าวีซ่ามัน available หรือปกติเคสเคลื่อนไหว มันจะเคลื่อนไหวในมันจะเป็นวีซ่าเขาเรียกว่าวีซ่า bulletin ของกระทรวงการต่างประเทศ มันจะประกาศออกมาเองว่าตอนนี้วีซ่าของพี่สาว available แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณดูไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เพราะปกติแล้วเนี่ย ทางกระทรวงต่างประเทศเขาก็จะ notify มาในอีเมลหรือจดหมายนะคะ ที่คุณได้ให้ไปในวันที่คุณสมัคร ถ้าเกิดคุณไม่ได้เปลี่ยนอีเมลนะ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนข้อมูลอะไรคุณก็ต้องไปแจ้งว่าคุณเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เปลี่ยนเขาก็จะมีการแจ้งมาว่าเฮ้ยเคสมันมีการเคลื่อนไหว ดังนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปหาทนายทุกๆ 6 เดือนเอาตังค์ไปจ่ายให้เขา นี่คือคุณกำลังโดนหลอกถูกปะสุดท้ายพี่น้องสองคนตัดขาดกันเลยค่ะท่านผู้ชม โดยที่พี่สาวเข้าใจว่าน้องเอามาเพื่อการเป็นประโยชน์ของร้านโดยที่เหมือนกับโดนน้องหลอกอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วน้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้หลอก แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย ก็คือมันโดนทนายหลอกเนี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้นั่นแหละ อันนี้เป็นเคสที่2นะ เคสที่3เนี่ยเป็นเคสที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เองท่านผู้ชมที่มันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไปทำเรื่องใบเขียว ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นใบเขียวแต่งงานแบบซุปเปอร์โคตร simple ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ เธอก็ไปจ้างทนายคนหนึ่งซึ่งคนไทยในชุมชนที่เธออยู่เนี่ยแนะนำมาว่าเอ้ยเอาทนายคนนี้สิเอาโอเคคนไทยไปเยอะอะไรประมาณนี้ก็ไป ปรากฏว่าพอส่งเรื่องใบเขียวไปเอกสารอะไรต่างๆ ที่แนบไปเนี่ยเธอก็ส่งไปเรียบร้อยแล้ว ส่งไปเสร็จเธอโชคดีนะท่านผู้ชมเธอได้เจ้าหน้าที่USCIS ที่ใจดีคนนี้เขาเขียนกลับมาจดหมายยาวเหยียดเลยว่าเฮ้ยในใบสมัครของคุณเนี่ยคุณมีข้อมูลมากมายที่คุณไม่ได้กรอก มันหมายความว่ายังไง มันไม่ complete form อ่ะพูดง่ายๆก็คือต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้ เวลาสมัครใบเขียวมันจะมีใบสมัครที่คุณจะต้องกรอก ใบสมัครมันจะเป็นตัว structure ใช่ไหมว่าคุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรอะไรต่างๆ ที่มันจะเป็นคำถามแล้วก็จะมี yes no อะไรต่างๆ ที่คุณจะต้องกรอกพอคุณกรอกเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องมีเอกสารอื่นๆมา support ไม่ว่าจะเป็นใบเกิด ใบแต่งงาน ใบอะไรอะไรของคุณที่คุณจะต้องไป support ในใบคำตอบนั้นที่คุณตอบไปถูกไหมคะ ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งคำถามกลับคืนมาบอกว่า มีคำถามหลายข้อที่เธอ blank เอาไว้แล้วเธอไม่ตอบ มันหมายความว่าอย่างไร เช่น ถามว่าพาสปอร์ตเลขที่เท่าไหร่ก็ไม่ตอบนะคะ เข้ามาอเมริกาด้วยวีซ่าอะไร วันที่เท่าไหร่ก็ไม่ตอบ คุณมีหลักฐานโชว์การเข้ามาของอเมริกาไหมก็ไม่ตอบ คุณเคยใช้สวัสดิการของรัฐหรือไม่ดันไปตอบ yes เว้ย เราก็แบบฮะแล้วคือเราบอกกับพี่เขาว่าพี่โชคดีมากเลยนะ ที่พี่ได้เจ้าหน้าที่คนนี้เพราะเขาใจดีมาก จริง ๆ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เขาสามารถ deny case ได้เลยนะ เพราะการไปใช้สวัสดิการของรัฐที่คุณไปตอบ yes น่ะ มันผิดคุณอดอยู่แล้ว ซึ่งพี่เขาบอกว่าพี่ไม่เคยใช้สวัสดิการของรัฐเลยแล้วมาไปตอบ yes ได้ยังไง แล้วอีกอันนึงก็คือที่ถามเรื่องไอ้พาสปอร์ตอะไรคุณเข้ามายังไงเนี่ยมันไม่ตอบมันไม่บอกเลยมันก็เลยเป็นกลายเป็นว่าคุณไม่ได้โชว์ว่าคุณเข้ามาแบบถูกกฎหมายมันเป็นการโชว์ว่าคุณเดินเท้าเข้ามาหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่จะไปด่าทนายเราถามพี่เขาก่อนเลยว่าก่อนที่จะไปด่าคนอื่น ก่อนที่คุณจะ submit เรื่องไปทั้งหมดคุณต้องเซ็นเอกสารคุณไม่ได้อ่านหรือไงอยู่ๆคุณหลับหูหลับตาเซ็นหรือไงพี่เขาก็พูดกลับมาอย่างนี้บอกน้องบีพี่ไม่เคยขอใบเขียวเลยนี่เป็นครั้งแรกพี่ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนึกออกปะเขาให้พี่เซ็นพี่ก็เซ็นก็มันเป็นหน้าที่ทนายมันต้องทำพี่ก็จ่ายตังค์ให้เขาไปแล้วตั้งหลายพันเหรียญพี่ก็นึกว่าเขา complete แล้วเอกสารต่างๆพี่ก็ให้มันไปหมดแล้วอะแล้วถ้าจะให้พี่ทำเองแล้วพี่ต้องจ้างทนายทำไมวะก็พี่เขาก็พูดอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเออจริงนะเราก็เห็นใจพี่เขาเราก็เลยบอกว่าเอางี้ ไปถามทนายซิว่าทำไมมันถึงทำอย่างนี้นะเขาก็ไปถามทนายทนายก็บอกว่าไม่ต้องกรอกเลยก็มันมีเอกสาร support อยู่แล้วก็ดูตามเอกสารสิคุณเข้าใจไหม อันนี้เขาเรียกว่าทนายหัวกระดออีกแล้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าจะให้ทำอย่างนั้นมันจะ มีใบสมัครไว้ทำหาอะไรถ้าคุณจะให้เจ้าหน้าที่ไปคอยหาข้อมูลคุณจากการค้นเอกสารของคุณคุณก็ไม่ต้องส่งใบสมัครไปเพื่ออะไรนึกออกปะไอเอกสารมันเป็นเอกสารที่สำหรับเอาไว้ support ในสิ่งที่คุณเขียนลงไปในใบสมัครไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่จะต้องมานั่งดูว่าพาสปอร์ตของคุณเบอร์อะไร วันเกิดของคุณเบอร์อะไร วันที่คุณเข้ามามันคืออะไรไอ้โน่นไอ้นั่นไอ้นี่คุณเป็นคนที่จะต้อง proof ในสิ่งที่คุณพูด ทนายเนี่ยมันตอบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถามวัวแล้วตอบควายเว้ยเข้าใจป่ะแสดงความโง่แบบโคตรชัดเจนนะเราบอกพี่ไม่ต้องคุยกับมันแล้วแม่งควายเอาเอกสารกลับมาเดี๋ยวหนูช่วย เราก็บอกว่าเราไม่ได้จะช่วยพี่ทำเคสนะแต่หนูจะช่วยสร้างความเข้าใจให้พี่ว่าไอ้คำถามที่มันอยู่ในใบสมัครคือปัจจุบันใบสมัครมันมีประมาณ10 18 หรือ 20 หน้าเดี๋ยวหนูจะทำความเข้าใจกับพี่เองว่า ไอ้คำถามเนี้ยมันมีอะไรบ้างแล้วพี่ก็ไปนะแก้ไขเอาเองคืออย่างน้อยทำให้พี่ผู้หญิงคนนี้เข้าใจว่าสถานการณ์ของเธอคืออะไรคำถามในใบสมัครคืออะไรและเจ้าหน้าที่เขาต้องการอย่างไรเพราะจริงๆแล้วเคสเนี้ยมันดูง่ายมากสำหรับเราเลยนะแบบว่า simple มากๆแล้วเอกสารพี่เขาครบหมดแล้วอะมีแต่ไปเจอทนายแม่ง ขี้เกียจจะด่าท่านผู้ชมสุดท้ายเราบอกว่าเอาชื่อทนายมาสิฉันจะค้น ไปเจออะไรรู้ว่า ไปเจอว่ามันเพิ่งได้เป็นทนาย license เนี่ยเพิ่งได้มาแค่ปีครึ่งเองนะผู้ชมแล้วมันไม่ใช่เป็นทนาย immigration ด้วยนะมันเป็นทนายที่เกี่ยวกับ business law ที่ดูแลเกี่ยวกับตึกของสมมุติคุณจะไปเปิดตึกไปทำเกี่ยวกับเปิดธุรกิจน่ะไม่ใช่ทนาย immigration ที่สำคัญก็คือมันเคยไปฝึกงานกับทนายคนหนึ่งที่เราเคยทำงานด้วยเป็นทนาย immigration มันเคยไปฝึกงานกับทนายคนนี้4 เดือน ตอนที่มันเรียนอยู่นะคะแล้วมันก็อาจจะใช้วิธีเขาเรียกครูพักลักจำจากตอนที่ไปฝึกงานมาแล้วก็มานั่งรับเคสอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาผลก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยเคสเนี้ยเนี่ยเกือบโดนปฏิเสธนะท่านผู้ชมเราก็เลยบอกพี่ทนายที่พี่ใช้นี่มันก็ไม่ใช่ทนาย immigration เพิ่งได้ license มา 1.5 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ด้าน immigration มันแค่เคยไปฝึกงานกับสำนักงานทนาย immigration ที่หนูเคยทำงานกับเขาด้วยเหมือนกัน เนี่ยข้อมูลที่เราหามาพี่เขาก็อึ้งแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยคนไทยแบบไปทำเยอะมากนะน้องบีเพราะเขาแบบ refer กันมา แล้วก็บอกว่านี่แหละนี่แหละนะ ถ้าไทยยังไม่เลิกเป็นอย่างเงี้ยนะก็ มันก็ซวยอ่ะเพราะถือว่าทุกคนน่ะ ทั้ง3เคสที่เราเล่าเนี่ย ทุกคนพยายามจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง พยายามจะไปหาทนาย พยายามจะทำให้มันดีนะผู้ชมแต่ไปเจอคนที่มันไม่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นความซวยเนาะเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเรื่องที่เรามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ เราไปได้ข้อมูลมาอันหนึ่ง ไอ้เรื่องที่เขาจะทำเนรเทศ 11 ล้านคนท่านผู้ชมที่กำลังกังวลกันอยู่ตอนนี้เรารู้ว่า เรารู้สึกว่านะคนไทยไม่ได้อยู่ใน targeting ที่เขาจะเนรเทศนะท่านผู้ชมเราเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาเพิ่มแล้วจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอันนี้นะดังนั้นก็คือใจร่มๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งกังวลโอเคเดี๋ยวหารายละเอียดมาให้แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ